Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็แปะ and ธเนศธเนศ and แปะ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาอีกครั้งหนึ่ง
มาประจำช่วงบ่ายๆเราอาจจะช่วงบ่าย
ครับผม
แต่ลูกค้าชอบดูกลางคืน แล้วก็ง่วง
ก็จะได้นอน <laughs> นอนได้ง่าย
แล้วก็นอนง่ายๆ โอเคครับ ก็เราอยู่กับเครื่อง ดี ที จี อันนี้ก็เป็น อี พี สอง
พีสองใช่ครับ
วันนี้เราจะโชว์อะไรครับคุณแป๊ะ
ที่งานตัว ดี ที จี ที่ลูกค้าจะนิยมกันนะครับ ก็จะเป็นงานที่พิมพ์ตรงสีเต็มนะครับ กับอีกงานนี้คือเป็นงาน halftone
ใช่
นะครับ ที่จะทำเม็ดเป็นเม็ดเพื่อที่ว่าหนึ่งเวลาลูกค้าใส่เนี่ยจะมีการระบายของลมที่ดีขึ้น
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อที่จะทำแล้วได้ราคาสูงนะครับจากการทำไฟล์ด้วย
ครับ ครับ ก็คือถ้าเป็น ดี ที จี เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือ Half Tone
ครับ
เพราะว่าเป็นจุดขายเลยก็ว่าได้เพราะว่า
ใช่ครับพี่
ดีที จี กับ Half Tone เนี่ยเป็นของคู่กัน
คู่กันอยู่แล้วใช่ครับ
เหมือนกับนึกภาพคือพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์
อ่าครับ
อ่า เวลาขับมอเตอร์ไซค์ชิลๆ เวลาพิมพ์ ดี ที จี แล้วลมจะผ่านเสื้อ
อือฮึ ใช่ครับ
ใส่สบาย แต่ถ้าเป็นงาน
อ่า
ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ เนี่ย มันก็เหมือนงานสกรีนยางปาก
ใช่ครับ
มันก็จะปะทะ
เพราะนั้นสีขาวจะต้องรองพื้นทั้งหมดเนี่ยครับมันก็เลยทำให้บางทีเขาจะมีเหมือนใน
อ่า มีเหงื่อบ้าง มีอะไรบ้าง อาจจะระคายนิดนึง
ใช่ครับใช่
ก็แล้วแต่การออกแบบ
ใช่ครับ อ่าก็จะคนละ feel กันคนละ feel กัน
แต่ถ้าดีที จีอ่าคนละ feel แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าบางท่านอาจจะ เอ๊ะ ทำไม ดี ที จี กับ ดี เอฟ ดี เอฟ ที ต่างกันตรงไหน
ครับ
ดี ที จี คือ Direct to Garment ก็คือการพิมพ์ตรงลงใยผ้า
อือฮึ ลง ยายผ้าเลย
พอพิมพ์ตรงใยผ้าปุ๊บ ท่านสามารถนำตัวรีดมารีดทับได้
ได้ครับ
หลักๆเลยนะ
ครับ
ถ้า ดี เอฟ ที ไม่ได้จะต้องกลับผ้า
ฮะ ใช่
แต่ถ้า ดี ที จี ทำได้
ได้ครับแต่ไฟต้อง <laughs> อ่อนนะไม่ใช่ว่าไฟแรงๆนะครับต้องไฟอ่อน
อ่า เอ่อถ้าไฟแบบแรงแล้วก็ไปเหมือนกัน
ใช่ ติด <laughs> ติดครับผม
<laughs> จริงเหมือนกัน โอเคก็วันนี้เราจะทำพิมพ์
อ่า
halftone ให้ดู
ใช่ครับใช่ใช่
จากเครื่องสองหัวตัว MiNi Jet
อ่าฮะ
ตัว เด็ก สองหัวพิมพ์
ครับผม
แล้วก็ไฟล์นี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนของช่อง YouTube เรา จะเคยเห็นไฟล์นี้เราไปออกงานที่เมืองทองเนาะ
เมืองทองใช่ครับ
เราเราใช้หัว ไอ สามพันสอง พิมพ์
พิมพ์ใช่ครับตัวนั้น
กับหัวไอ พันหก พิมพ์
อ่าฮะ
ถ้าถ้าจำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าเราพิมพ์ ผมรับรองเลยว่าดูไม่ออก
ขาว
ดูไม่ออก
ลงมากดีมากเลยครับลงแน่นมาก
ดูไม่ออกว่าตัวไหนคือ ไอ สามพันสอง กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เลย
โอเคก็เดี๋ยวเริ่มจาก
มาเริ่มกันเลยครับ อ่า
เราทำ พี ที ก่อนนะครับ
ครับ
พี ที ผ้านะครับเพราะว่าตัว ดี ที จี เนี่ยเราจะพิมพ์ตรงลงใยผ้าเลยเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัว พี ที ผ้าตัวผิวผ้าเนี่ย
อืม
จะทำให้ตัวเนื้อสีซึมตามใยผ้าแล้วจะแตกไม่คม
เป็นขนขึ้นมาเป็นขนแตกด้วยครับ
เป็นขนใช่ครับ ตัวนี้เราก็จะ พี ที ให้ดูนะครับ ตัวนี้ของเราก็จะมีตัวน้ำยา พี ที ของทาง Modify Ink เรานะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ขาย
อ่ะขายก็
เหมือนเดิมครับผม
ขายบ้างอะไรบ้าง
<laughs> ก็สั่งนะครับผม
ประปนกันไป
<laughs> ก็ก็ตัว ดี ที จี ก็ต้องใช้กับตัวน้ำยา พี ที อยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็ขายนะครับในราคาที่ไม่แพงครับ
อ่า ขาย อัตราส่วนของเราเท่าไหร่นะครับคุณป้า
ถ้าตัวนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับผมหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับผมจะเป็นผ้าดำเนาะ
ใช่ครับพี่ ก็ผมจะฉีดให้ตัวนี้นะครับจะฉีดผมจะฉีดชุ่มนะครับใช้ชุ่มเลย
เนื่องจากกระบอกเราไปขโมยข้างบ้านมานะครับ
อ๋อครับผม
จะไปเป็นก้อนนิดนึง
<laughs> พี่อย่าบอกเขาไปเด็กเขาก็รู้ เขาก็รู้หมดว่าเราเอามา
โอเคแล้วก็ใช้
โอเค ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางปาดนะครับเพื่อที่จะปาดตัวผิวใยผ้านะครับให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม เนี่ยอันนี้เราก็จะค่อยๆปาดไปนะครับผม เพื่อให้ใยผ้านั้น เรียบลงไปนะครับผม ไปในทิศทางอย่างที่บอกทิศทางเดียวกันเวลาเขาพิมพ์เนี่ยตัวใยผ้าหรือว่าขนผ้าเนี่ย ก็จะไม่ ไม่ฟูขึ้นมา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ทับนะครับเพื่อที่จะให้ตัว น้ำยาพีทีมเนี่ย ละลายเคลือบตัวผิวผ้าไปนะครับปรับผิวผ้า
อืม
นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สี่สิบวิ นะครับในการ
กี่กี่รอบเลยครับคุณปะ
อัด แป๊ะจะทำการอบเนี่ยอยู่สองรอบนะครับพีทีสองรอบ
ครับ ครับ พี ที นี่คือมีผลกับงานพิมพ์นะ
มีมากครับมีมากมีมีเลยครับเพราะว่าเราเคย
มีเยอะเลยใช่
ผมเคยทดสอบแล้วโดยที่ไม่ พี ที นะครับตัวงานจะเบลอหมดเลยแล้วก็ไม่คมเพราะว่ามันจะซึมตามใยผ้า
อืม ครับ
นะครับตัว พี ที นี่จะทำให้เป็นเหมือนตัวน้ำยาเนี่ยปรับตรงผิวผ้าเนี่ยให้เรียบนะครับเกาะกัน
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการพีทีส
ครับ
น้ำยาพีทีส
ครับ
มีผลหมดเลย
มีผลมีผลน้ำยา
มีผล
พี ที ซึ่งอย่างที่บอกคือเราก็เคยทดสอบมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ตั้งหลายแบบก็ตอนนี้ที่เราพัฒนามาจนถึงเครื่องที่บอกเนี่ยครับเราก็ได้ไปดูตัวน้ำยา พี ที มาด้วยเนาะ
ใช่
ก็คือเป็นตัวนี้ที่เรานำเข้ามานะครับ
ต้องสองรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองรอบ
อ่าอีกรอบหนึ่ง
ผมก็ฉีดเหมือนเดิมนะครับ ป๊อกกี้ที่ ยืมมาจากข้างบ้าน
อ่าเขาเอารถต้นรถต้นไม้เราก็ไปขโมยเข้ามา
โดย ครับผม เราไม่บอกเขา เราไม่ขโมยเราไม่บอก ขำๆช่วงบ่ายนะครับ ก็จะฉีดชุ่มนะครับชุ่มๆหน่อยเพราะว่า เพราะเดี๋ยวเราเราเราอัดผ้าไปเนี่ยรีดไปเนี่ยตัว น้ำยาพีทีฟก็จะ เคลือบที่ตัวผ้าไปด้วยเลยในตัวนะครับ
ครับ น้ำยานี้เราไม่ได้ซื้อในไทยนะครับอันนี้ก็มาจากทาง
ครับผม
ต่างประเทศ
ครับตัวนี้เราเราเรานำเข้ามาทั้งหมดนะครับกับตัวเครื่องตัวอะไรพวกนี้ก็คือ
มาจากโรงงานที่
ใช่จากโรงงานเลย
ที่เขาขายเครื่องเนาะ
ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราก็พีที อีกรอบหนึ่งก็จะทำการ พิมพ์ได้เลย
อืม
แต่ว่าตัวนี้นะที่ผมลองสังเกตดูนะพี่อเนต
ครับ
ตัวเนี้ย การให้สีของสีขาวอะผมว่าให้สีที่แน่นมากเลยนะรอบนี้ที่เราดูจากตัวคลิปที่แล้วที่เราทำนะอี
ครับ
พี หนึ่งไป นะครับที่เราไปดูมาคืออย่างที่บอกตัว พีทีมีส่วนนะครับตัวน้ำยาแล้วก็ตัวหมึกพวกนี้นะครับมีส่วนมีส่วน
อืม ครับ มีจุดสังเกตการพิมพ์ฮาฟโทนอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกคือขาวปิดดีไหม
ครับ
กับสองคือสีกับขาว เม็ดสกรีนอะตรงกันหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ใช่อันนี้ที่ที่ที่จะทำให้เราใช่ต้องดู
ใช่ไหมครับ ที่เราต้องดูใช่อันนี้คือต้องดู
ครับอันนี้ก็เราพีทีฟได้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
สองรอบแล้วนะครับ อ่าก็จะสังเกตนะครับ ตัวพอพีทีฟเราพีทีฟไปแล้วนะผมจะให้ดูก็คือช่วงบนเนี่ยคือไม่ได้พีทีฟตัวนี้พีทีฟมาสังเกตตัวผิวจะเรียบกว่าจะเรียบกว่าตัวที่ไม่ได้พีทีฟ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราเปิดนะครับ เราเอาตัวเพจนะครับเอาตัวเพจ ออก ไม่รู้มุมเลยมั้ยแต่กล้องสกิดบอกบังมุม โอเคตัวนี้เนี่ยที่ที่ที่เราทำ อี พี ที่แล้วเนาะครับ
ครับผม
จะมีสังเกตคือก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ย
ใช
ถ้าเกิดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
่
ตัวถาดจะปรับลงตัว ผ้าถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาเข้าไปเขาเจอวัสดุเขาก็จะปรับลงอัตโนมัติ
ครับ ครับ ปรับ ใช่ ปรับอัตโนมัติ
ใช่ครับปรับอัตโนมัติอ่า เสื้อจะเริ่มจากด้านนี้พิมพ์ข้างล่าง พิมพ์ข้างล่างถูกแล้ว โอเค
ก็ใส่ง่ายนะผมว่า ถือว่าเป็นถาดที่ใส่ง่ายดี
ง่ายครับง่ายมาก
ยึดยึดมุมได้แบบ
เนี่ยครับก็จะตึงเลยนะ
ใช่ วางแล้วก็เข้าเข้ารูปได้เลย
เข้าได้เลยครับใช่ตัวนี้
โอเค
โอเค เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมลองอ่ายกก่อนเนาะ
อ่า
ลองยกดูแล้วก็เดี๋ยวเราลองปรับดู นะครับ ก็ตัวนี้นะครับที่เราเคยทำที่ อี พี หนึ่งไปนะครับ
ครับ
ก็คือโปรแกรมเนี่ย ที่แปลงหรือว่าลิบเนี่ยจะอยู่ในโปรแกรมพิมพ์เลยพี่ธเนศก็หนึ่งลูกค้าจะได้สะดวกตรงที่ว่าโปรแกรมตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมสำเร็จเลยที่ทาง
ครับ
Modify Ink เราเนี่ยจะมีไปติดตั้งให้ลูกค้าเลย
ครับ
นะครับลูกค้าจะใช้งานง่ายมากสะดวกมากโดยการที่จะมาที่ช่องลิบนะครับแล้วก็ Import ดึงตัวไฟล์งานที่เราทำไว้เนี่ย เข้ามานะครับอ่าอันนี้ผมทำไว้ที่
อืม
เอช ที สอง นี่นะ อ่าผมก็ดึงตัวงานเข้ามาอันนี้ก็ Original Size ไซส์ที่เราทำมานะครับทำมาสำเร็จเลยนะครับใน Photoshop หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำมาเช่นอันนี้ผมผมทำเวลาหนึ่งอ่ะอันนี้นะครับรูปนี้อ่ะ ขนาดไฟล์งานเราจะดูที่ตรงนี้ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือจะกว้าง ยี่สิบห้า เซนนะครับสูงจะ สี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับแต่ผมต้องการที่จะปรับขนาดอย่างที่บอกที่เราเคยทำมาแล้วผมจะเอาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ก็คือ สามสิบห้า เซนผมกด enter ปุ๊บ
มันก็จะ
ขนาดก็จะเปลี่ยน
มันอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติใช่ครับขนาดก็จะปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับตัวนี้
อ่า
ก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ เราจะมาคำว่า print อย่างที่ อี พี หนึ่งที่เราทำไปก็คือจะมีทั้งลิบไว้เพื่อที่จะให้เราดูเราพิมพ์
รอพิมพ์อ่า อ่า รอคิวพิมพ์
กับพิมพ์ได้เลยนะครับใช่อันนี้ผมจะเป็นลิบไปก่อนนะครับผมจะลิบไป
อ่า พิมพ์ได้เลยครับ
อันนี้ผมลิบไว้อันที่แล้วเนาะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ที่เราลิบมา โอเค นะครับอันนี้เราก็ลิบไฟล์เสร็จแล้วตัวนี้ที่ผมบอกที่แป๊ะบอกไปก็คือมันจะสะดวกตรงที่ว่าในโปรแกรมเนี่ยพอเราลิบเสร็จเนี่ยจะเข้ามาที่พิมพ์ต่อเลย
ครับ
เราก็สามารถที่จะพิมพ์ต่อได้เลยอันนี้ผมก็จะลองดูเอาตรวจสอบโอเคเรียบร้อยหมด ผมแค่สั่งพิมพ์ ตึ้งไปทีเดียว
อ่า มาดูการปรับถาดอัตโนมัตินะครับ
ครับ แปลว่าอันนี้ที่ผมปรับลงไปอยู่นะครับ อ่าเขาก็จะเริ่มพิมพ์ ครับอันนี้ตามไปเราสามารถปรับ นะครับยกปรับได้ตาม หัว ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ตัวสีขาวแน่นมากเลยนะครับเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยที่ดู
ครับ อันนี้งานพิมพ์เราปล่อยเวลาปกตินะครับ ไม่ได้เร่งเวลาก็
ครับ ไม่เร่งไม่เร่งใช่ครับ
ลองจับเวลาดูนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่
นะฮะ ตัวนี้จากในโปรแกรมที่เขาจับเวลานะครับพี่เนี่ยตัวนี้จะอยู่ประมาณอยู่ที่สามสิบเอ้ยสามนาทีกว่าเองนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่เราคุยกันไว้ก็คือว่าตัวหนึ่งเราใช้ผลิตเสื้อ ห้านาทีไม่เกินนี่
ครับ
เป็นได้นะครับ
ใช่ ก็คือขาวด้วยสีด้วย
ครับ
ทุกสีทั้งผ้าขาวผ้าสีก็ไม่เกินห้านาที
อือฮึ เนี่ยแม้แต่ผมเองตัวสีขาวผมชอบมากเลยการให้ ตัวเนื้อสีที่แน่นของเขาเนี่ย
ดูดูเม็ดนะครับว่าสีกับขาวตรงกันไหมเวลาเราพิมพ์ทับ ฮาฟโทนนี้จะเป็นตัวบอกที่ง่ายขึ้นนะครับ ว่า คุณภาพการพ่นหมึกของหัวพิมพ์นั้นตรงกันหรือเปล่า
ครับผม งานฮาร์ฟโทนนี่จะเป็นงานที่ลูกค้า ดี ดี จี เรา นิยม
ครับ
นะครับเพราะว่าหนึ่งอย่างลูกค้าที่ นำเสื้อมาพิมพ์ตรงเนี่ยเช่นทำเสื้อเป็นวงนะครับพวกนี้ราคาตัวหนึ่งที่ผมสืบสืบทราบมานี่ตัวหนึ่งบางทีนี่เป็นพันนะครับ
ครับ ครับ อยู่ที่ดีไซน์เนาะ
ครับผม
อ่า แล้วก็การหาลูกค้า
ฮะ
คือเม็ดตรงนะ ผมว่า เม็ดเล็กแล้วก็ตรง
ใช่ครับ
ต้องเอางาน
ตัวสีด้วยนะสีของเราตัวนี้ที่ให้แน่นมานี่ตัวนี้แน่นเลยครับ
ใช่ ต้องเอางานของ ไอ สาม สอง มาเทียบอะ <laughs> ถึงจะเห็น คือ DX11 กับ ราคาแสนต้นๆภาพงานนี้แบบ
ครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหลูกค้า
ทำงาน ทำงานจริงขายงานจริงแบบ หาตลาดได้กว้างขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไม่ได้มีต้นทุนเครื่องกับราคาหมึกแบบราคาสูงๆมามาบีบ
ฮะ ตัวนี้แค่มีเครื่องตัวนี้สามารถที่จะรับงานพิมพ์หรือว่าออกไปต่างจังหวัดได้เลยนะมีกับโน้ตบุ๊กตัวเครื่องเดียว
ครับ
อ่าแค่นั้น
ไม่ช้าพิมพ์ไม่ช้า ไม่ถือว่าช้าเลยล่ะ
ที่ผมบอกใช้เวลาทั้งหมดน่าจะตกอยู่ประมาณอ่ารวมเสร็จเบ็ดเสร็จนะครับจะอยู่ประมาณเกือบสี่นาทีแค่นั้นเอง
ครับ ก็คือแม็กเราไม่น่าเกินห้านาที
ครับผม
ไม่มีปิ้นนะ
ไม่มีครับ
ขาวกับสีตรงกันทุกเม็ด เสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วครับตัวนี้ใช้เวลาอยู่ที่สามนาทีห้าสิบแปด
อ่ะ
วินาที นะครับหนึ่งตัว ในไซส์ขนาดที่สามสิบห้าเซนนะครับยาว
เดี๋ยวผมให้ดูตัวปรับอัตโนมัตินิดหนึ่งพอดีเมื่อกี้นี้คุณแปรเขาไปปรับต่ำกว่า
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
คำว่าปรับอัตโนมัติคือมันจะต้องสูงกว่า
ครับ
สูงกว่าตัวหัวพิมพ์เนาะสูงกว่าตัวแค่นี้
ต้อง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 ที่เข้าไปได้พี่ลองเหยียบ
อ่า อ่าเราลองปรับเข้านะครับ
ครับ ต้องต่ำลงหน่อยอ่ามามันจะปรับลงปุ๊บอ่ามันจะปรับลงใช่ครับ
อ่านี่ มันจะปรับเอง อ่าเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมเอาอีกทีนะ
อ่า อ่า
เอาออกมาแล้วก็ปรับสูง
ครับ
แล้วผมกดอินเข้าไป
อ่านะเขาก็จะปรับลง
เขาจะปรับเองอัตโนมัติอันนี้คือปรับอัตโนมัติ
อันนี้ราคาเครื่องเท่าไหร่นะพี่
แสนต้นๆ
โอ้โห ราคานี่ผมบอกเลยว่า ลูกค้าที่ หาตัวเครื่องนะครับพิมพ์ ดี ที จี ที่ไม่ต้องราคาสูงนะครับเริ่มต้นผลิต นะครับราคาแสนต้นๆนี่ผมบอกได้เลยว่า คุ้มแน่คุ้มแน่นอนครับจากตัวงานเนาะ
ครับ
ตัวนี้ที่ออกมา ถ้าตัวนี้เขาจะมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่งต้องนำไปอบนะครับต้องนำอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวสีนั้นแห้งเซ็ตตัว
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็นำไปซักอีกครั้งหนึ่งก็จะสามารถที่จะ
ครับ
ทนนะครับทนต่อการอยู่การซักได้เลย
ดูลายลายลงตรงทุกเม็ด
ใช่ครับ ไม่มีการ
ไม่มีขาวให้เห็นขึ้นมา
เหลื่อมอะไรเลยใช่ครับ
คือถ้าเราพิมพ์สีไม่ตรงขาวตำแหน่ง halftone อ่ะมันจะเห็นเป็นสีขาว
เห็นใช่ครับจะเห็นแลบออกมาใช่ครับ
ถ้างานไม่ใช่สีขาวนะอ่าอันนี้ไม่เห็น เยี่ยม ครับก็เครื่องพิมพ์ DTG สองหัว DX สิบเอ็ด
ครับ
กับงานพิมพ์ halftone
ก็ให้งานที่อย่างที่บอกครับตัวสีสันนั้นสดแล้วก็ เม็ดงานเม็ดสีนั้นนะครับสามารถที่จะพิมพ์ halftone ได้สบายๆเลย
โอเคครับก็เข้ามาทดสอบได้นะครับที่โชว์รูม
ครับผม
Modify Ink
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ